คุณตาล่ะคะ ทำไมคุณตาถึงรักพระเจ้าอยู่หัว
สิ่งที่ทำให้ตารักพระเจ้าอยู่หัว นอกจากได้เห็นท่านทรงเหน็ดเหนื่อยกับพวกเรามาช้านานแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ทำให้ตาภูมิใจ อบอุ่นใจ ที่มีพระเจ้าอยู่หัว นานมาแล้ว ในวันที่พระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จออกนอกประเทศ มีคนตะโกนขึ้นว่า ในหลวงอย่าทิ้งประชาชน ขาดคำนั่นล่ะ ทุกๆคนต่างปล่อยโฮออกมาดังๆ มันเหมือนหัวใจของพวกเราเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วเดี๋ยวนั้น ตามารู้ทีหลังว่า ท่านทรงได้ยินคำพูดนั้นด้วย และทรงมีพระราชดำริว่า เมื่อประชาชนไม่ทิ้งท่าน แล้วท่านจะทิ้งประชาชนของท่านไปได้อย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้น